นี่ มานี่
แอบพี่ช่างอีกแล้ว
สอนขับรถจักร ขับรถจักรบ่เป็น มานี่ มานี่
ไปไส ไปไส
สอนขับรถจักร ขับรถจักรเป็น มานี่ มานี่
เอ้า เอ้า เฮ็ดหยังบาดนี้ เฮ็ดหยังบาดนี้
ขับรถจักร ขับรถจักรเป็น
ขับรถจักร
อยากไปตลาด โอ้ เป็น
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
สอนขับรถจักรแน่
ขับรถบ่เป็น อยากขับรถบ่
ขับแน่
เออ
ขับไปได้
พู้น เบิ่งแน่ อยากขับรถจักรก็ยังขึ้นบ่ถืกแล้วบัดนี้
ตอนนี้ขึ้นแนวใด ขับรถนึง
โอ้ย อยากขับรถจักรก็ยังขึ้นบ่ถืกทาง ยังขึ้นบ่ถืกแล้ว พี้ ยับมาพี้ พี้ มานั่งพี้ มานั่งพี้
นั่งพี้บ่
ขึ้น ขึ้น ขึ้นมา
เอากุญแจได้ ได้นี่
ขึ้นมา เออ ใส่กุญแจ เออ ขึ้น เออ แบบนั้นละ เออ
มันบ่ไป มันบ่ไป
<laughs>